มาตาปิจโยตถาวิริยังปิติปัสสัทธิโพช
ครับพิธีทักษิณานุปทานก็จบนะครับ ต่อไปลำดับต่อไป
โครวยโครวยค่ะโครวยมีความสุขนะคะ
ที่ร่มไม้หลวงพ่อนั่งประจำจุดแล้วทั้งพระสงฆ์องค์เณร และญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ขอความร่วมมือนะโยมนะไปต่อท้ายที่บันได ท้ายพระเมรุโยมนะ ขอเชิญเลยโยมไปก่อนเข้าก่อนไปก่อนนำหน้า
ขันมานี่ครับ
ไม่ช้าเพราะว่า
ขันมานี่ครับ
จะมีขันน้ำขนาดรถยนต์ทั้ง รถชนิดต่างๆที่มาให้หลวงพ่อได้
เลยลูก เห็นเลยครับ สลับกันสลับ เดินเลยเดินเลยครับไม่ต้องคุกเข่าครับไปเลยครับ
รีบๆหน่อยรีบๆหน่อย
เดินเร็วเดินเร็ว จับเหรียญแล้วออกมาเลยเหรียญเดินออกเลยครับกลมๆนิดๆกันนะไม่ต้องคุกเข่า ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดไปเลยครับไปเลย ครับไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดไปเลย
เอาเลยจับออกเลย
ไปเลย